Speak Out ช่วงที่1
นี่สเปรย์ชุ่มๆได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ นี่หนูเล็ก สเปรย์ที่เธอพูดแปลว่าทำหมันสัตว์ แต่ว่าสเปรย์เนี่ยแปลว่าพรมน้ำ
นี่รีบๆทำเลย
เออขอโทษนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรขอโทษอะไรเหรอ
ใครเป็นเจ้าของร้านเหรอ
อะไรนะ
ใครเป็นเจ้าของร้านเหรอ
เคยเป็นเจ้าของร้านก็คุณไงคะ
อืมค่ะ
ขอโทษค่ะ ลืมตัวค่ะ
โฮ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  มาเห็นหน้าคุณแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะขอชมเลยนะครับว่า A beautiful girl like you goes well with beautiful flowers ดอกไม้สวยๆ แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องเข้ากับผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ
สวยเหมือนกันค่ะ
เนี่ยสวยเนี่ยสวย
สวัสดีค่ะมิสฟอริสต้อนรับค่ะ
อ๋อครับผม
ฟอเรสนี่ร้านเราอยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในป่านะคะ
นี่หนูเล็ก ฉันยังไม่ได้พูดว่า forest เลย forest มันแปลว่าป่า แต่ florist แปลว่าคนขายดอกไม้
ถูกต้องเลยครับ florist เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับอยากจะได้
ค่ะ
ฉันก่อน
ฉันอยากได้ดอกไม้ฉันก่อน
ฉันก่อนฉันก่อนสิฉันก่อน
ฉันก่อนสิ
เธอดูเธอดู
ฉันอยากได้ดอกไม้อะไร
เธอดูใครเข้ามาก่อน
ฉันไง
ขาฉันยื่นมาก่อน
นี่ไงฟันฉันยื่นเข้าไปก่อน
ขอโทษนะครับ
อะไร
ฟันคุณจะยื่นมาก่อนได้ไงล่ะครับ ในเมื่อผมมายืนหัวโดอยู่ตรงนี้มาก่อนพวกคุณอีกครับ
พี่มีความจำเป็นพี่จะสั่งดอกไม้ไปให้กับภรรยาของพี่วันนี้เป็นวัน anniversary ภรรยาของพี่
โอ้โห
อ๋อ ครบรอบวันเกิด
ครบรอบวันตาย
แฮะ
จะบ้าเหรอ
เอาดอกไม้ไปฉลองเหรอ แต่ฉันจำเป็นมากกว่านะคะ My colleague นะคะ
ดีดีหลีกไปเลยฉันสั่งก่อนเลยหลีกไปเลยคอหลีกไปเลยไม่ได้หลีกแค่คอหลีกไปทั้งตัวเลยนี่
You ไม่ได้เอาคอหลีกไปเจ้าตัวยังอยู่ก็เป็นคอยาวแล้วสิ
ก็เธอพูดอะไรหลีกหลีกหลีก
ฉันบอกว่า colleague ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนร่วมงานของฉัน My colleague is a patient
โอ
เขาเป็นคนป่วย
้
ซึ่งก็ป่วยหนักมากด้วยการหนักมากด้วย ฉันจะต้องไปเยี่ยมเขา I have to visit her
มี patient นะคะ
ไม่
ใช่ครับ
หนูไม่ใช่ เพื่อนฉันที่เป็นคนป่วย ฉันไม่ใช่คนป่วยคะ
คือคำว่า patient เนี่ยนะครับก็แปลว่าคนไข้ก็ได้นะครับผมนะฮะหรือ
อือฮึ
be patient ก็แปลว่าใจเย็นๆครับผมนะฮะไม่ต้อ๋งรีบนะฮะ
อ อ
ใจเย็นๆนะคะ
อ๋อครับ ผม
first come first serve
มาก่อนก็ต้องได้ก่อนสิครับ Don't Jump the queue
อ๋อ
จ๊อบ
ขอโทษนะคะจำเมื่อกี้จะเห็นเขาเดินกันมาดีไม่มีใครกระโดดสักคน
อะไรครับ ใช่ครับ
เออจริงด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง คุณเนี่ยพูดถูกมากครับ เขาจะโดดมาได้ไง เพราะเขาเป็นคนเขาก็ต้องเดินมา แต่อย่างคุณนะครับ โดดเข้ามาเพราะหน้าอย่างกับเพี้ย
เพียกระโดด
เพียกระโดด
ว่าแล้วก็จะไม่ใช่แมลงค่ะ
อ้าว jump the queue เนี่ยนะครับ
เลย
หรือว่า cut the queue เนี่ยแปลว่าอย่ามาลัดคิวสิครับครับ
ค่ะ
คุณฟลอริสครับ
ค่ะ
I would like a bouquet ครับผม
บูเก้
Oh no bouquet ครับผมนะฮะไม่ใช่
อะไรอ่ะ
bouquet นะครับ ถ้าออกเสียง bouquet ก็คือช่อดอกไม้
อะไรอ่ะ
อันนี้สำเนียงไทยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ดังนั้นครับ ดูปากน้องนัชชาชัดๆนะคะ
โอ้ยนะคะ
ลูกสาว
สำเนียงไทยเรียกว่า
นัชชา
bouquet แต่ภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า bouquet หรือ bouquet โอเคนะคะ
นัชชา
อ่า
ไม่ใช่น้องนัชชาซะหน่อย
นี่คือร้องอะไร
น้องยานัท
ว่า bouquet หรือ bouquet of flowers ต้องใส่เป็นคอควาย ถ้า bouquet เดี๋ยวกลัวฝรั่งจะนึกว่า booger booger แปลอะไรไหมครับ
แปลว่าอะไร
อะไรคะ
แค่
ขี้มูกนั่นแหละครับ
โอ้อย่าทำนะอย่าทำนะน้องๆอย่าทำนะน่าเกลียด
นะครับดังนั้นครับ a bouquet หรือ bouquet คุยกับคนไทยก็ bouquet คุยกับฝรั่งก็ bouquet หรือ bouquet I would like a bouquet of flowers มี carnation ไหมครับ
อ๋อคาร์เนชั่นไม่มีค่ะตอนนี้มีแต่ตราหมีกับเรือใบ
อ๋อ
โอ้ยหนูเล็ก ลูกค้าถามถึงดอกไม้ไม่ได้หมายถึงนมข้น
งั้นเอามะลิ
คุณลูกค้าคะตอนนี้คาร์เนชั่นไม่มีนะคะมีแต่ลิลลี่กับทิวลิปรับไหมคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ลิลลี่กับทิวลิปเนี่ยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอ
นานอ่ะ
ลิลลี่ละกันเนี่ยนะครับ แต่ผมอยากจะได้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เหมือนเป็นสัญลักษณ์นิดนึงครับผมอยากจะได้
โอ้ย
bird of paradise คุณมีไหมครับ
อ๋อ
bird of paradise
ไม่มีค่ะมีแต่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต
หมดจนจากและความเสียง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 หากันจนบางทีไม่อาจรู้เสียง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 แต่ต้องเอาทิ้งนกน้อยไปไหนนะไม่ดูแลเบิร์ดเลย
โอ้ย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดตัวจริงไม่วีนนะคะ
เอาก็เห็นเขาบอกว่าเบิร์ดธงชัยอะไรสักอย่างใช่
ขอแต่เสียง
โอ้ย
ไหมอะไร
อยู่วันเบิร์ดธงชัยใช่ไหมเอาไปสิ
ไม่ใช่ bird ธงชัยแม่กินไตครับ bird of paradise ครับ นี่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 ทำร้านดอกไม้ก็ต้องรู้จักด้วยนะครับ พวกดอกไม้นิดนึงนะครับ
อะไรอ่ะ ชื่อดอกไม้เหรอ
ค่ะ
Bird of Paradise
ใช่แล้วครับ bird of
เป็นยัง
ไหน
paradise คือนี่แหละครับ
ไงคะ
ดอกปักษาสวรรค์เนี่ยนะครับ
โอ้
อ๋อ
แม
คือหน้ามันจะเหมือน่นกนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีเหมือนอะไรเหมือนมี
มีปีกสีต่างๆนะ
ไม่
นั่นเองนะฮะ
คุณนะ
ทิ้งเผ่าพันธุ์เลยอ่ะเรื่องดอกไม้เรื่องนกด้วยเนอะ
สมกับเป็นหัวใจตะกรุงเนาะ
อ๋อนี่ถ้าเกิดผมอยู่ใกล้ๆจะเหมือนเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนเลยค่ะยืนใกล้ๆเหมือนเลย
อะไรจ้าจ้า
นี่เร็วๆสิจะได้สั่งต่อแล้วโอ้เสียเวลา
ครับ นั่นแหละครับก็ คือ ถ้างั้นนะครับ
ค่ะ
ผมขอเป็น a bouquet of lilies นะครับผม แล้วก็มี bird of paradise เข้าไปด้วยนะครับ แต่อยากจะทราบว่า how much is it per stalk ครับผม how much is it per stalk
อ๋อ อ๋อสตอสตอไม่มีในสต็อกเลยค่ะ
ครับ แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับสตอเลยครับ
เอาก็คุณสั่งสตอ
ไม่ใช่ครับ how much is it per stalk นั่นนะครับแปลว่าราคาเท่าไหร่ต่อก้านนะฮะต่อกิ่งนะฮะ คือคำว่า branch เนี่ยมันก็จะแปลว่าพวกก้านตัวกิ่งต้นไม้ใหญ่ ๆ สาขาก็ได้บริษัทนะฮะแต่ stalk ก็คือพวกกิ่งนะหรือกิ่งก้านดอกไม้เล็กๆแบบนี้ฮะใช่ก้านหนึ่งอะเท่าไหร่นะครับ
อันนี้เหรอ one stalk เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเตะก้านคอแล้ว อ๋อขอโทษครับคนละก้านนะคนละก้าน
ค่ะก้านละ 100 บาทค่ะ งั้นรับเป็นช่อดอกไม้ยาวไหมคะ แล้วก็จะแซมดอก Bird of Paradise ไปด้วย
ดีครับ
ก็จะจัดดอกไม้อื่นให้มันสวยงามนะคะ
ดีเลยครับ
ว่าแต่ว่าเนื่องในโอกาสอะไรคะ What is the occasion
งาน graduation ครับ
อ๋อ รู้ค่ะว่าแสดงความยินดี แต่ว่าเนื่องในโอกาสอะไรคะ
เอ้าก็ graduation นะครับ
นี่คือคุณคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ
อุ้ยตาย
บ้าเหรอ
อ้าว
ฉันถามว่าเนื่องในโอกาสอะไร
โอ้ย ก็บอกว่า graduation
ก็นั่นแหละก็
ก็นี่ไงก็นี่ไง
โอ้ย
เขาบอกว่า graduation แปลว่าแสดงความยินดีใช่ไหม
ใช่
แล้วบอกโอกาสเขาด้วยสิ
นี่เดี๋ยวเอาใบก้อนฉีดเลยเนี่ย นี่ graduation มันแปลว่างานรับปริญญางาน
สำเร็จการศึกษา
งานสำเร็จการศึกษา แต่คือบ้านเราชอบเข้าใจผิดกับคำว่า congratulations ที่แปลว่าขอแสดงความยินดี เพราะเราจะชอบเห็นริบบิ้นลูกโป่งเลยนะครับ ใน card อย่างนี้ใช่ไหมฮะ วิธีการจำคือ congratulations on your graduation ขอแสดงความยินดีกับการเรียนจบหรือว่าสำเร็จการศึกษาของคุณนะครับ
เข้าใจยัง
คุณโทษนะฮะที่นี่ Wi-Fi อะไรอะ
เขาไม่ได้ on password ไว้หรอคะ
ช้ามากเลยจะนี่จะสั่งออนไลน์กับร้านอื่นแล้วนะ
คุณพีคจะจัดการกับลูกค้าเหล่านี้อย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาด
Good morning ครับ คุณกุ๊กไก่ my baby แหมคุณนี่มันเป็นพวก early bird จริง ๆ นะครับ พวกตื่นเช้า You are my sunshine นั่นไงฮะ พูดถึง sunshine พระอาทิตย์ก็ลอยมาเลยครับอ๋อผมหมายถึงพระอาทิตย์ข้างนอกนะครับ
We are here early และข้างนอกก็ sunny แดดเริ่มจ้าแล้วนั่นเองครับถูกต้องเลยครับก็แน่นอนครับที่เรามากันวันนี้ก็เป็นเพราะว่ารถไม่ติดเลยใช่ไหมครับ
นั่นสิครับ ตอนแรกผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดเทอมครับเลยรีบมา
รถมันก็ไม่ติดอยู่แล้วครับ เพราะเขายังไม่เปิดเทอมกันคุณไม่รู้เหรอครับเนี่ย
คุณช็อปนี่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ Behind the time จริงเลย
คุณแม่บ้านพูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ ผมมาก่อนเวลาชัดๆ ผมไม่ได้มาหลังเวลานะครับ
Behind the time นั้นแปลว่าตกยุคล้าหลังค่ะ
คือคุณจ๊อบคะคือตอนนี้เนี่ยประเทศของเรานะคะ มีการเลื่อนเปิดเทอมปิดเทอมในระดับอุดมศึกษาค่ะ ให้ตรงกับประเทศในอาเซียน เพื่อให้ระบบการศึกษาเนี่ยเขามีการสอดคล้องกัน และมีการเพิ่มโอกาสนะคะ ให้นิสิตนักศึกษาแล้วก็อาจารย์เนี่ยเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนกับประเทศในอาเซียนค่ะ แต่ว่าในระดับประถมแล้วก็มัธยมศึกษาเนี่ยยังไม่มีการเลื่อนเปิดเทอมปิดเทอมค่ะ
เข้าใจแล้วยังครับ คุณจ๊อบกลับไปได้แล้วครับ
ไปทำงานใช่ไหมครับ
กลับไปเรียนหนังสือครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.